เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่เกม Slither.io นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ skin ก็นี่แหละ ไป go แม่ โห อันดับหนึ่งของเซิร์ฟครับ 20,000 ครับ ไป ซึ่งอันดับแรกนะครับ เราจะฟาร์มครับ ไม่ยุ่งกับใครนะครับ เราจะไม่ยุ่งกับใครนอกจากเขาจะหาเรื่องเราก่อนนะ ถึงคะแนนถึง100เราจะไปซ่ากัน ไปซ่ากัน โอ้ แหล่งฟาร์มชั้นดีนะฮะ แถวนี้แม่ ไอ้นี่มันจะล้อมเรา ไอ้นี่มันจะล้อมเรา ไม่ได้แดกหรอกบอกเลย ไม่ได้กินผมหรอก คิดว่าตัวใหญ่แล้วจะชนะเหรอ อู้ ไอ้ข้างๆเนี่ย ตัวใหญ่ชิบหาย แง่ ให้ตายเถอะ เอาใหม่ครับ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อู้ สองตัวนี้ แย่งผลงาน แย่งผลงาน <laughs> หู 20,000 เลยเหรอ 23,000 เลยเหรอ ไม่กินเหรอ ไม่กินฉันกินนะ ผมว่าแถวๆนี้คงจะมีศพอีกไม่นานนะครับ นั่นไง เจอศพแล้ว นั่นไง มีศพจนได้ว่าแล้ว ว่าแล้วก็กินสิครับ แหม จะรออะไร เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่มันจะล้อมเราหรือเปล่าเนี่ย ไม่ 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 โอ้ อันดับหนึ่งครับ จะ 30,000 แล้วครับ ซึ่งผมก็อยากได้แบบนั้นบ้าง <gasps> ขณะนี้แต้มเราอยู่ที่ 400 นะครับ 400 คะแนนละ ดูไอ้หมอนี่ครับ ซึ่งเราจะยึดตามกฎแล้วครับ เราจะไม่ยุ่งกับชาวบ้าน เขาจะกวนเราก่อนนะครับ เราก็จะฟาร์มของเราไปนี่แหละ ผมว่าแถวนี้มีศพแน่นอนครับ นั่นไงเจอศพแล้วครับ ข้างในนี้ครับ กวนตีนเขาหน่อย จะกวนตีนเขาหน่อยแม่งตายเองไอ้บ้าเอ้ย ผมมาเปลี่ยน skin ดีกว่าไหมเผื่อ โหดขึ้น เผื่อโหดขึ้น มีอันไหนบ้าง นี่ สุดเฟี้ยวฟราว สุดเฟี้ยวฟราว go โอ้ แหลกแหลก go ฟรัส go Ready go Ready go วู้ฮู้ยังไม่ถึง100เลยบ้า ตึ๊ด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 ตึงตึง ตึ๊ดตึ๊ดอันแน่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  สำไรเราเหรอฮะ นี่ไง นี่ไงใครบอกจะกวนเราล่ะ ใครบอกนายจะกวนเราล่ะ โอ้ย500แล้วครับ โอ้24,000เลยเหรอ นี่ไงแย่งผลงานแย่งผลงาน แย่งผลงาน <laughs> ซึ่งตัวใหญ่เขาไม่ค่อยสนใจหรอกครับแต้มเล็กๆน้อยๆจะตามไอ้นี่ไปครับ ซึ่งมีศพแน่นอนครับแถวนี้ครับ นั่นไงมันวิ่งแล้วมีศพแน่นอนมีศพแน่นอน ตามไปตามไปอันแน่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  ไม่ได้แดกบอกเลย ไม่ได้แดกหรอกบอกเลยบอกเลยนั่นไง ใช่ไหม เฮ้ยมันได้งี้สิ เอาใหม่ครับ นี่ skin มันกากหรือผมกากเองเนี่ย <laughs> ซึ่งอันดับหนึ่งเซิร์ฟนี้ไม่มีชื่อครับ เขาแบบสายไร้ตัวตนครับแหม ไม่ปรากฏตัวตนในเซิร์ฟ ปรากฏแต่คะแนน Go to จุดศูนย์กลาง Go วู้ ไอ้จ้าไอ้จ้านั่นไงเจอคนปาดเจอคนปาด ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าครับนี่ไงนี่นี่นี่แน่ ไม่ได้แดก ผมหมายถึงผมยังไม่ได้แดกเขาสักตัวอันนะอันนะอู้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  It's a plan It's a plan อาจ้าอ้าว ตายเอง <laughs> ผมตายเลยทีนี้โอ้โห โอ้โหเฮ้ เปลี่ยน skin เปลี่ยน skin ใหม่เปลี่ยน skin ใหม่ ไอ้นี่เป็นไงไอ้นี่นี่เห็นเขาใช้เยอะ เห็นเขาใช้กันเยอะนะ ไปลองดูกันบ้าง จะโหดขึ้นหรือเปล่า มูนไนท์ อันดับ2 อันดับ1ไม่ปรากฏตัวตนอีกแล้ว ซึ่งไม่มีคนไทยเลยครับ แม่งคนไทยไปไหนหมดวะ คนไทย เฮ้ หวัดดีคนไทย ไม่ใช่เหรอ ไม่เก็บแต้มด้วยครับ เหยียดครับ มันเหยียดมาก ติดติดติดอู้ ไหนขอสักชิ้นหน่อยสิ ขอสักชิ้นหน่อยสิคะ ขอสักชิ้นหน่อยสิคะ บอกแล้วอย่ามายุ่งกับเรา ดู ก็จะมาปาดเราเองครับ เพราะว่า skin นี้มันเทพนะ มันเทพมากเลยอะ เฮ้ยอะ โอ้โห แย่งซีนนิดนึง แย่งซีนนิดนึง เกือบหล่อแล้วไอ้น้อง เมื่อกี้ โธ่ เสียใจด้วย สู้พี่ไม่ได้หรอก ทำเป็นกลมนี่ ชูชู ชูวับ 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 โอ้ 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 แถวนี้มีศพ แถวนี้มีศพ คนมันเยอะ แถวนี้คนมันเยอะ แถวนี้คนมันเยอะ คนมันเยอะ เยอะจริงครับ แถวนี้ ผมว่าละทำไมเยอะ ศูนย์กลาง มันอยู่จุดศูนย์กลางนี่เอง โอ้ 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 ตายเองไหมล่ะไอ้น้อง ไอ้น้องเอ้ย อ้าว มีคนมาตายต่อนะ ไม่ยอมตายหรอกค่ะ ไม่ยอมตายหรอก ไม่ยอมตายหรอก รู้สึกว่าคนมันเยอะมากเลยครับ โอ้ แหลกแล้ว ซึ่งวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ